และแบ่งปันความสุขด้วยเฟอร์เรโรโรเชอร์
โอ้ ยครับ
ล้ำค่าดังคนที่คุณรัก
สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมช่อง
หลายธุรกิจมั่นใจให้ Kerly Express สร้างสุขทุกการส่งทั่วไทย
จากช่องฉลาดวันนี้ไปเพชรจ้านะครับ วันนี้ที่ใส่หน้ากากนี้มาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโควิดสิบเก้าหรือว่า
ให้คนรับร้านได้มีความสุขในทุกวัน
หรือว่าพิษเศรษฐกิจอะไรนะเพราะวันนี้เรามารีวิวไฟฉายกระจิ๋วที่ทุก
Kerly Express แบรนด์ยอดนิยมระดับหนึ่ง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา
ที่ผมได้บอกไปในคลิปรีวิวกระเป๋าใบจิ๋วเลยนะครับ
เพิ่มเติมคลิก
ไฟฉายนี้นะครับแตกต่างจากไฟฉายกระบอกนู้นสิ้นเชิงครับ
เครื่องดื่มน้ำแร่ผสมวิตามินขวดนี้
เพราะว่าอันนี้นะครับ
รวมสองคุณประโยชน์ในขวดเดียว
เพราะมีทั้งสองระยะไกลและสองและสองระยะใกล้นะครับนี่ระยะไกล
มีเจ็ดแร่ธาตุและเจ็ดวิตามินบี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ดื่มได้ทุกวัน
เนี่ยมันสามารถส่องช่องแคบได้
ดีกับทุกคน อควาวิสเครื่องดื่มน้ำแร่ผสมวิตามินตราเนสเล่
อันนี้แทนหลอดไฟได้ นี่ครับ
ใหม่ดาวนี่ถึงจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรธรรมดากลิ่นเหม็นเป็นร้อยอาจตามจากตัวคุณได้อีกได้
นี่ครับเดี๋ยวผมจะไปหากาวสองเดี๋ยวผมไปเอากาวสองหน้าแป๊บนึงทุกคนรอกันก่อนนะ
ใช้ดาวนี่ใหม่จัดการได้ไม่ว่าจะกี่กลิ่นเหม็น
เอาหมามีนะปวดแข้ง
มันก็ยังหอมสดชื่นทุกวัน ช่วยปกป้องร้อยกลิ่นเหม็นด้วยดาวนี่ใหม่ เช้าไม่กลัวไม่กลัวกลัวกลัวจะไม่เช้า เช้าแค่ไหนก็ไหว กับเพื่อนวันนี้ได้อยู่ พรุ่งนี้ได้อีก วันเพื่อนมีได้ทุกวัน มาเต็มที่กับทุกอย่างทั้งทำงานและใส่ใจคนที่รัก มาเลือกเจเล่วิตามิน ที่มีวิตามิน B บวก A หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ B บวก A ใส่ใจตัวเองแล้ว อย่าลืมใส่ใจคนที่รักนะครับ เจเล่วิตามิน อร่อยดี มีวิตามิน ปีใหม่เนี้ยขับรถกลับบ้านอย่าลืมเว้นระยะอีกนิดชีวิตปลอดภัย
มาผมกลับมาแล้ว เดี๋ยวผมทำให้ดู
Perfect แบบเนี้ย
อ๋อผิดด้านผิดด้าน
Head and Shoulders ประสิทธิภาพ ห้า เท่า สยบรังแคและความคัน
นี่เลยนะครับ โอ้โห เป็นไง มันหลอดไฟเลยไหมทุกคน
มั่นใจได้ตลอดเวลา
นี่ปรับได้
เดินเลยมา
ผมจะบอกราคาให้นะครับ ราคาจริงนะครับอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทถึงสองร้อย เก้าสิบเก้า บาทถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับ หรือว่าหนึ่งร้อยบวกนะครับ เพราะว่าหนึ่งร้อยกว่าบาทก็ได้ตามแล้วที่ร้านขายครับ
ที่เราต้องการ
สำหรับวันนี้ผมขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ